ครับสวัสดีครับเพื่อนพี่น้องนะครับชาวไร่ชาวสวนนะครับ ชาวไร่อ้อยนะครับ เผื่อท่านใดนะครับสนใจนะครับ เราลองเอาไปใช้ในไร่ในสวนนะครับตัวนี้จะเป็นยันมานะครับ KE3 นะครับ ตัวนี้จะเป็น 4 wheel นะครับเครื่องยนต์3สูบ14แรงนะครับ พร้อมกับโรตารี่นะครับตัวนี้จะเป็นรถเก่าญี่ปุ่นนำเข้าแท้นะครับยังไม่ได้ผ่านการใช้งานในไทยนะครับ ครับสภาพสวยนะครับ ล้อนะครับสามารถขยับได้นะครับเอาแคบมากว้างได้นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ สีสันอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ แต่เครื่องเกียร์ดีนะครับตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์3สูบ14แรงนะครับยางก็สภาพ ใช้ได้นะครับตัวนี้เราขายพร้อมโรตารี่นะครับ เราขายพร้อมโรตารี่เลยนะครับสภาพสวยๆนะครับโรตารี่ใช้งานได้ปกติครับหมุนติ้ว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 นี่ครับ นี่นะฮะ สภาพสวยๆเลยนะครับ ระบบไฮดรอลิกดีนะครับเกียร์ดี เราจะวิ่งให้ดูครับ แต่ก็วิ่งเร็วเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับวิ่งค่อนข้างเร็วดี นะครับเผื่อท่านใดนะครับสนใจไปใช้ในข้าวไร่อ้อยนะครับ เอาไปตีหญ้าในไร่อ้อยนะครับหรือว่าทำร่องผักนะครับ ตัวนี้ฐานล้อน่าจะกว้างอยู่ประมาณ1เมตรนะครับ1เมตรหรือ90เซนอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะ ท่านใดสนใจนะครับอยากได้ไปใช้ลองเข้ามาเลือกชมดูได้นะครับหรือว่ามาทดลองขับด้วยตัวเองได้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์3สูบ14แรงนะฮะ ราคาอยู่ที่ 95,000 บาทนะครับตัวนี้นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับราคาที่ 95,000 บาทนะฮะ เข้าเกียร์ถอยหลังไม่ถูกนะครับ นะฮะ ท่านใดสนใจนะครับลองเข้ามาเลือกชมได้นะครับร้านเราอยู่ที่ตัวอำเภอตากฟ้านะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เบอร์โทร 0861026521 นะครับเบอร์ไลน์ 0930855104 นะครับร้านของเราก็ตั้งอยู่ที่ตัวอำเภอตากฟ้านะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เบอร์โทร 0861026521 นะครับ เบอร์ไลน์ 0930855104 นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับร้านสุรสิทธิ์แทรกเตอร์นะครับ ร้านเราก็อยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลตากฟ้านะครับห่างกันประมาณ700 เมตรนะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับเราลองเข้าไปเลือกชมดูได้นะครับหรือว่าถ้ามาไม่ถูกเราลองโทรสอบถามเส้นทางนะฮะตามเบอร์ที่เราให้ไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ